Motor Expo เดือดค่ายรถไฟฟ้าน้องใหม่เปิดตัวกันเพียบจะเป็นรุ่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่าครับ สำหรับงาน Motor Expo ครั้งนี้นะหลายคนให้ความสนใจค่ายรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ที่เพิ่งมาเปิดตัวในบ้านเราปีนี้นะครับค่ายไหนมีเอารถยนต์ไฟฟ้ามาเปิดตัวนะคนก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งวันนี้นะเราจะพาไปดูนะตั้งแต่ค่ายเกาหลีญี่ปุ่นจีนและตบท้ายด้วยค่ายยุโรปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้นะแล้วมีแผนอยากจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะวันนี้นะทาง K-Leasing ของกสิกรไทยเนี่ยเขาสนับสนุนเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับใครอยากจะออกรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีโปรโมชั่นให้ถึง3ต่อด้วยกันต่อแรกเลยลุ้นไปเที่ยวโตเกียวมอเตอร์โชว์ที่ญี่ปุ่นนะครับหรือท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยรวมทั้งหมด100รางวัลต่อที่2นะครับสำหรับใครที่ออกรถยนต์ไฟฟ้านะฮะขับฟรีไปเลย90วันนะครับหรือสามารถผ่อนดาวได้ 0% 6 เดือนด้วยกันถ้ารูดผ่านบัตรเครดิตของกสิกรไทยและต่อที่3สุดท้ายนะสำหรับใครเจอรถไฟฟ้าที่ถูกใจนะครับมาออก leasing ที่ในงานเนี่ยได้รับการอนุมัตินะครับสามารถเลือกรับรางวัลได้นะครับทั้งกระเป๋าเดินทางและตู้เก็บความเย็นมูลค่ารวม 2,500 บาทนะครับซึ่งในงานเนี่ยจะมีถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจมาดูในงาน Motor Expo กันเฮ้ยเราเจอบูธ Hyundai แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่บูธ Hyundai เริ่มอันแรกเลยดีกว่า ด้านหลังผมนะฮะก็จะมีไฟฟ้าที่เอามาโชว์ 2 คันนะสำหรับเจ้าตัว Ioniq 5 นะครับซึ่งเคยเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์แล้วก็ไปโชว์ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์มาก่อนนะครับสำหรับ Ioniq 5 นะตัวนี้นะครับอันนี้เป็น All Wheel Drive นะเป็นรถ B-SUV นะครับก็คือ SUV Crossover นะครับซึ่งต้องบอกว่าที่นั่งข้างในกว้างขวางนะสิ่งที่โดดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือดีไซน์อารมณ์แบบเห็นรถเหมือนรถเกียร์บันนะครับวิ่งได้ระยะทางประมาณ 530 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะตามมาตรฐาน NEDC นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Ioniq 5 นะครับแต่ตัวที่เป็นไฮไลท์นะสำหรับงาน Motor Expo ครั้งนี้นะก็คือนี่ Ioniq 6 นะครับนี่ตัวนี้นะฮะ สำหรับสเปคของเจ้าตัว Ioniq 6 นะครับต้องบอกว่าเป็นรถมาใหม่นะที่ทางไทยนะ Hyundai ไทยยังไม่ได้เปิดสเปคออกมาผมเลยแอบไปดูสเปคของต่างประเทศนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะจะมีสเปคก็คือมีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Long Range นะครับแบตเตอรี่ก็มีตั้งแต่ 53 กับถ้าเป็นรุ่น Long Range นะก็คือ 73 กิโลวัตต์อาวนะครับส่วนระบบขับเคลื่อนนะฮะก็จะมีแบบ Rear Wheel Drive นะมอเตอร์หลังตัวเดียวนะครับก็คือให้แรงม้าสูงสุด 225 แรงม้านะครับแรงบิด 350 นิวตันเมตรกับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น All Wheel Drive มอเตอร์ 2 ตัวหน้าหลังนะครับจะให้แรงม้าสูงสุดถึง 321 แรงม้านะครับก็เอาเป็นว่าค่าย Hyundai นะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยมีแผนว่าที่จะเอามาทำประกอบ CKD ในประเทศไทยนะเพื่อมาทำตลาดนะครับเพราะวันนี้ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเริ่มมากขึ้นนะ Hyundai ก็เลยมีแผนว่าจะเอามาทำตลาดเพื่อเข้าร่วมมาตรการรถไฟฟ้าก็เป็นว่ารอฟังข่าวดีสำหรับ Hyundai ละกันไปดูค่ายอื่นต่อฮะ เรามาดูค่ายเกาหลีอีกค่ายหนึ่งนะครับสำหรับค่าย Kia นะครับ KIA นะครับไม่ใช่ KN นะบางคนมีค่าย KN ด้วยนะ Kia นะครับซึ่งวันนี้นะเขาก็เอาตัวรถไฟฟ้า EV6 มาเปิดตัวนะครับแต่ไม่ได้เปิดราคาอารมณ์เหมือนว่าวันนี้ Kia มาแล้วอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนใจนะจ๊ะเรามาดูมิติตัวรถด้านข้างนะครับนี่เราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยฮะมีความใหญ่และกว้างนะครับประมาณอารมณ์ DSUV นะเนี่ยถ้าดูจากที่นั่งแถว1ที่นั่งแถว2เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหกว้างนะฮะแล้วก็เป็น SUV crossover นะครับด้านท้ายนะจะมีความสปอร์ตนะเป็น5ประตูนะครับโอ้โหท้ายนี่สวยมากนะไฟ LED เป็นเส้นเลยนะครับทีนี้เรามาดูสเปคเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะสำหรับเจ้าตัวนี้สเปคระบบขับเคลื่อนเนี่ยเป็น all wheel drive นะครับมอเตอร์2ตัวหน้าหลังนะครับสามารถทำเวลานะ0ถึง100นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 5.2 วินาทีเท่านั้นแรงบิดสูงสุดนะฮะ605 นิวตันเมตรนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะแบตเตอรี่นะเป็นลิเธียมไอออนนะขนาด 77.4 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้นะต่อ 1 การชาร์จนะครับอยู่ที่ 490 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใกล้เคียงการใช้งานจริงมากที่สุดนะครับสำหรับ Kia นะฮะยังไม่ได้มีแผนว่าจะประกอบในประเทศไทยนะแต่ต้องบอกว่ามาเปิดตัวเนี่ยได้รับความสนใจมากๆนะครับสำหรับค่ายเกาหลีนะครับ Kia EV6 นะครับคันนี้ ทีนี้นะเรามาดูค่ายญี่ปุ่นกันบ้างนะครับแน่นอนนะถ้าพูดถึงค่ายญี่ปุ่นหลายคนก็ใจจดใจจ่อนะกับสำหรับรถไฟฟ้าของทางโตโยต้านะที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานก่อนหน้านี้ครับสำหรับเจ้าตัว BC4X นะครับสำหรับ BC4X คันนี้นะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นไฟฟ้า 100% ของโตโยต้าที่มีจำกัดแค่ 40 คันเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสามารถวิ่งได้นะระยะทาง 411 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน WLTP นะครับให้กำลังสูงสุด 160 กิโลวัตต์นะฮะเทียบเป็นแรงม้าก็คือ 218 แรงม้านะครับแรงบิด 337 นิวตันเมตรนะครับ ราคาเปิดตัวมานี่ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะรวมเข้ามาตรการส่งเสริม EV แล้วก็คือ 1836 นะครับวันนี้ก็จะมีญี่ปุ่นมีโตโยต้ามาแล้วนะครับนอกเหนือจากโตโยต้าแล้วก็ยังมีอีกค่ายหนึ่งนะที่เอามาเปิดตัวรถไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะก็คือค่าย Honda นี่เองนะสำหรับเจ้าตัว Honda e Prototype ไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะตื่นเต้น สำหรับค่ายญี่ปุ่นอีกค่ายนะครับอย่าง Honda เองนะก็ได้เปิดตัวรถไฟฟ้านะครับสำหรับตัว e Prototype ที่เป็น SUV นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย Honda นะฮะได้ไปทำตลาดที่ประเทศจีนนะอย่างที่รู้กันว่ากฎหมายประเทศจีนเนี่ยถ้าคุณผลิตรถน้ำมันแล้วนะฮะจะต้องมีส่วนหนึ่งทำเป็นไฟฟ้าออกมานะครับคุณจะได้สิทธิทางด้านภาษีนะซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ Honda SUV E Prototype คือต้นแบบไฟฟ้า 100% นะครับ อารมณ์แบบว่า เฮ้ย ฉันมาแล้ว อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปค่ายจีนวันนี้ ญี่ปุ่นก็มา Honda ก็มาอดใจรอสักนิดนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าแพลตฟอร์มเนี่ยฮะดูรูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยเป็นรถขนาด B SUV นะหรือ SUV crossover ที่เป็น City Car นะครับ ดูละม้ายคล้ายคลึงเหมือนแพลตฟอร์มเจ้าตัว HRV ก็ไม่ปานนะครับ นี่ดูนะฮะดีไซน์กระจกอย่างล้ำนะฮะโอ้โหนี่กระจกนี่น่าจะหลายตังค์นะฮะพับทีนี่ดีไซน์นอกจากกระจกแล้ว ที่เปิดประตูนะครับจะต้องหุบเข้าไปข้างในสไตล์รถไฟฟ้านะเพื่อไม่ให้เสียงลมมันตีนะครับแถมที่เปิดด้านหลังนะฮะก็อยู่ที่เดียวกันกับเจ้าตัว HRV เลยนะครับเนี่ยถ้าดูจากดีไซน์ภายนอกแล้ว ถือว่า Honda เนี่ยทำออกมาเนี่ยโอ้โหดู luxury นะดูแพงนะครับ แต่สำหรับข้อมูลเจ้าตัวรถนี้นะยังไม่ได้เปิดสเปคออกมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้เปิดราคาออกมาแน่นอนนะครับยังเป็น prototype อยู่นะก็ต้องติดตามว่าค่ายญี่ปุ่นอย่าง Honda เนี่ยจะเอามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อไหร่ แต่วันนี้สำหรับใครที่เป็นสาวก Honda มาแล้วนะจ๊ะ ติดตามรอกัน ไปค่ายอื่นกันต่อ ต้องบอกว่าสำหรับงาน Motor Expo ครั้งนี้นะโซนที่คึกคักที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับผมเรียกเล่นๆว่าเป็นโซนไชน่าทาวน์นะเพราะว่าค่ายรถยนต์น้องใหม่จากจีนนะโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมาอยู่โซนนี้กันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น MG BYD Great Wall Motor และค่าย NETA นะฮะค่าย 4 King ของเรานะครับที่เอารถไฟฟ้าเข้ามานี่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากค่าย MG กันก่อนนะครับซึ่งก็เปิดตัวรถตัวใหม่ไปหมาดๆเลยสำหรับเจ้าตัว MG4 นะครับอย่างที่บอกนะฮะมันเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าแบบ 100% ตัวล่าสุดนะครับก็เรียกว่า Nebula Platform นะครับเจ้าตัวนี้นะฮะมีความจุนะ 51 กิโลวัตต์อาวนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะวิ่งได้ที่ระยะทาง 425 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับโดยที่เจ้าตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ขับหลังนะขนาด 170 แรงม้านะครับให้แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตรนะครับนี่คือเขาแกะมาให้ดูเลยนะสำหรับเจ้าตัว MG4 balance มันดีจริงๆนะช่วงล่างนะครับ มาบูธที่ต้องบอกว่าคึกคักนะฮะและเป็นพระเอกของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าปีนี้นะ Man of the Match เลยนะครับสำหรับ BYD นะครับหรือ Build Your Dream นะครับภาษาจีนเรียกบีย่าดีนี่เองนะครับต้องบอกว่าโอ้โห BYD นี่จัดบูธใหญ่มากนะฮะมีเอามาโชว์นี่แบบว่าแทบทุกรุ่นนะรุ่น top ๆนะไม่ว่าจะเป็นฮั่น EV ถังที่เป็นไฟฟ้า 100% นะครับมีฉิน DMI เป็น plug-in นะฮะแล้วก็ทรงพัดก็มีนะครับแต่เราจะเอาตัวที่เขาจะทำตลาดในประเทศไทยก่อนนะก็คือเป็นตระกูลโอเชียนนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวซิลและดอลฟินนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวซิลกันก่อนนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวที่เป็นพระเอกของบูธ BYD นะก็คือ BYD Seal คันนี้นะซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่หลายคนให้ความสนใจนะเป็นตัวรถซีดานนะครับที่ต้องบอกว่ามีออกมา 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะเป็นทั้ง Standard Range นะครับ Standard Range ก็จะเป็นมอเตอร์ตัวเดียวขนาด 150 กิโลวัตต์นะฮะแบตเตอรี่อยู่ที่ 61.4 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ 550 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC นะครับส่วนตัว Long Range นี่จะต่างกันตรงที่ว่าแบตเตอรี่เพิ่มขนาดขึ้นมาเป็น 82.5 กิโลวัตต์นะครับระยะวิ่งได้เพิ่มขึ้นเป็น 700 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC และตัวสุดท้ายนะครับอารมณ์เหมือนเอามาแข่งกับ Tesla Model 3 เลยคือตัวที่เป็น Performance นะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ 2 ตัวนะครับแถมเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ 390 กิโลวัตต์นะฮะ0ถึง100 ใช้เวลาเพียงแค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นเองนะครับแบตเตอรี่เท่ากันนะ 82.5 นะครับวิ่งได้นะครับอยู่ที่ระยะทางนะครับ 650 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC นะครับสำหรับเจ้าตัว BYD Seal คันนี้นะซึ่งหลายคนก็รอดูว่าเปิดตัวราคาน่าจะประมาณไม่เกินล้านกลางๆนะโอ้โหต้องบอกว่าตลาดน่าจะแตกได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าราคาจริงตอนขายจะเป็นยังไง มาตัวต่อไปนะคือเป็นตัวที่คาดว่าน่าจะขายหลังจากเจ้าตัว Atto 3 นะตามตลาดออสเตรเลียเลยกับเจ้าตัว BYD Dolphin คันนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถ city car นะที่ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับขนาด 130 กิโลวัตต์นะฮะให้แรงบิดสูงสุด 290 นิวตันเมตรอัตราเร่งสูงถึง 100 นะครับอยู่ที่ 7.9 วินาทีนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับเป็นตระกูล Ocean นะครับ เรทแบตเตอรี่แพลตฟอร์ม 3.0 นะขนาดแบตเตอรี่นะครับก็คืออยู่ที่ 44.9 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ต่อระยะทางนะครับอยู่ที่ 401 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับตามมาตรฐาน CLTC นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะราคาคาดว่าเปิดตัวเนี่ยน่าจะอยู่แสนปลายๆถึงล้านนิดๆนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะวันนี้นะเป็นรถคันเล็กๆน่ารักเห็นว่า BYD นะมาเจาะทุก segment เลยนะครับกับเจ้าตัว BYD Dolphin คันนี้นะน่าสนใจมาก ทีนี้มาดูเจ้าตัวรถใหม่ของค่าย Ora นะครับหรือ Great Wall Motor กันนะครับกับการเปิดตัวนะฮะ Ora Grand Cat นะครับซึ่งถ้าในเมืองนอกเขาเรียกว่า Lightning Cat นะครับเจ้าตัวนี้นะเป็นตระกูลน้องแมวที่ต้องบอกว่าขับแล้วดูเท่ดูสวยมากๆเลยนะฮะนี่ดูข้างท้ายเนี่ยดีไซน์เส้นเนี่ยนะครับโอ้โหมีความคลาสสิกคล้ายๆ Porsche Panamera อย่างไงอย่างนั้นนะครับสิ่งที่โดดเด่นเลยนะครับก็คือนี่ที่เปิดประตูนะครับจะเป็นแบบพับเข้าไปด้านหมดนะครับตัวรถนะจะมีความดูสปอร์ตแต่ดูคลาสสิกในเวลาเดียวกันนะครับโอ้โหชอบมากนะตรงไฟท้ายนะครับท้ายนี่งามมากๆเลยนะคืออย่าง Ora Good Cat เนี่ยบางคนยังบอกว่าเฮ้ยดูแล้วมันก็ยังน่ารักแอบแบวนะคันนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกแมนขึ้นมาหน่อยนะแต่ก็ยังมีความคลาสสิกความน่ารักอยู่นะครับ สำหรับระบบขับเคลื่อนของเจ้าตัว Ora Grand Cat คันนี้นะครับมี 2 แบบให้เลือกนะครับก็คือมีแบบมอเตอร์เดียวขับเคลื่อนล้อหลังขนาด 150 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มีอีกแบบที่2นะก็คือเป็นมอเตอร์ 2 ตัว All Wheel Drive นะครับรวมทั้งหมดนะ300 กิโลวัตต์นะครับให้แรงม้าสูงสุด 408 แรงม้าแรงบิด 680 นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะใช้เวลาเพียงแค่ 4.3 วินาทีเท่านั้นโอ้โหสปอร์ตนะสมชื่อ Grand Cat หรือ Lightning Cat ในต่างประเทศเลยนะครับส่วนสเปคของแบตเตอรี่นะฮะทาง Great Wall Motor ยังไม่ได้เปิดเผยเพราะยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะครับคันนี้นะฮะเขาบอกว่าวิ่งได้นะประมาณ 550 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC นะครับส่วนสเปคตอนเปิดตัวขายในไทยจะเป็นยังไงต้องมาติดตามนะซึ่งตอนนี้เขาวิ่งทดสอบที่ระยองแล้วนะครับราคาเปิดตัวนะคาดว่านะอยู่ประมาณไม่เกิน 1.39 ล้านนะเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาติดตามดูนะสำหรับเจ้าตัว Ora Grand Cat คันนี้ ทีนี้เรามาบูธรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ที่ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งแล้วก็ดาวร่วงนะครับสำหรับเนต้านะซึ่งวันนี้นะ MOU ผ่านแล้วนะครับเนต้าก็เลยเอารถใหม่มาโชว์นะครับเพื่อเรียกความมั่นใจมานะครับนี่นะฮะมันรุ่นเรือธงเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเนต้า S นะคันนี้นะครับถ้าดูนะฮะโอ้โหตัวนี้นี่เปิดประตูปีกนกนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นมอเตอร์ 2 ตัวนะฮะขับหน้าและขับหลังนะเป็นรุ่น Performance นะคุณพูดง่ายๆเป็นรถสปอร์ตของเนต้าเลยนะครับโดยที่มีกำลังรวมนะฮะ340 กิโลวัตต์นะฮะให้แรงม้าสูงสุด 426 แรงม้าแรงบิดนะฮะ620 นิวตันเมตร 2 มอเตอร์นะฮะ0ถึง100 ใช้เวลาเพียงแค่ 3.9 วินาทีนะโอ้โหนี่พอๆกับไฮเปอร์คาร์เลยนะครับแบตเตอรี่ที่ให้มาสำหรับคันนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่นะขนาด 91 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ระยะทางต่อ 1 การชาร์จอยู่ที่ 650 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC นะครับจริงๆตัวนี้นะฮะมันจะมีรุ่นที่เป็นปีกนกนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นก็คือประตูธรรมดาซึ่งอันนั้นจะเป็นมอเตอร์ตัวเดียวนะครับระยะทางจะวิ่งได้ไกลกว่าเพราะว่าแบตเท่ากันมอเตอร์ตัวเดียวกินไฟน้อยกว่าวิ่งได้ถึง700 กิโลเมตรนะครับกับเจ้าตัว Neta S คันนี้นะต้องบอกว่าคันนี้นี่โหเรียกแขกได้พอสมควรเลยนะ สวยมากเลยนะครับยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมาขายไทยไหมนะถ้าขายไทยก็น่าจะประมาณมี2ล้านกว่าๆแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะสวยมากนะครับ มารุ่นต่อไปนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ทางเนต้านะจะขายต่อจากตัวเนต้า V นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็นรถ SUV ครอบครัวนะที่ต้องบอกว่าไซส์เนี่ยใหญ่กว่าเจ้าตัว Atto 3นะก็คือเป็นขนาด CSUV นะถ้าดูจากมิติตัวรถนะที่นั่งแถว 2 นี่นั่งสบายกว้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะโดยที่ระบบขับเคลื่อนของคันนี้นะครับมีกำลังอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นะขับเคลื่อนล้อหลัง rear wheel drive นะครับให้แรงม้าสูงสุด 204 แรงม้านะครับแรงบิดนะ310 นิวตันเมตรครับ0ถึง100นะใช้เวลาประมาณ 7 วิกว่าๆเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะสไตล์รถครอบครัวจะเอาเร็วได้ยังไงนะครับส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มานะสำหรับคันนี้เป็นขนาด 81 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้นะระยะทางอยู่ที่ 610 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะตามมาตรฐาน CLTC นะครับซึ่งตัวนี้นะคาดว่าจะเปิดขายนะในประเทศไทยเนี่ยประมาณช่วงกลางปี 2023 หรือปีหน้านะครับโดยที่ราคาแอบเก็งกันไว้นะน่าจะอยู่ประมาณ1.2 ล้านถึง 1.5 ล้านนะยังไม่รวมมาตรการส่งเสริมของรัฐนะครับสำหรับเจ้าตัว Neta U Pro คันนี้นะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าเคาะราคาแล้วจะเป็นเท่าไหร่แต่เท่าที่รู้นะเราต้องการรถ SUV ที่เป็นไฟฟ้านี่ Neta U Pro เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ออกมาจากโซนไชน่าทาวน์กันแล้วทีนี้เรามาดูของหรูกันบ้างนะอย่างค่ายยุโรปนะครับ BMW i7 คันนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะหลายคนคงรู้จักนะเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้รับส่งผู้นำในการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC 2022 ที่จัดในบ้านเรานะครับสำหรับเจ้าตัว i7 คันนี้เป็นไฟฟ้า 100% นะเทียบเท่าซีรีส์ 7 เลยทีเดียวนะครับอารมณ์คือรถผู้บริหารแท้ๆเลยนะครับเรามาดูสเปคของคันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะฮะให้มอเตอร์มานะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ตัวหน้าหลังนะครับ 400 กิโลวัตต์นะฮะแรงม้าสูงสุด 536 แรงม้านะครับแรงบิดมากถึง 745 นิวตันเมตรเลยนะครับ0ถึง100 อยู่ที่ 4.7 วินาทีเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมกับขุมพลังแบตเตอรี่นะฮะซึ่งบอกว่ามีขนาดใหญ่มากนะเป็นลิเธียมไอออนอยู่ด้านล่างนะครับขนาด 101.7 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางต่อ 1 การชาร์จนะครับอยู่ที่ 650 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP เลยโกต้องบอกว่าเรียบหรูมากเลยนะสำหรับเข้าตัว BMW i7 คันนี้นะโอ้ด้านในนี่ขับก็เท่ด้านหลังนั่งก็สบายนะเพราะว่ามีจอขนาด 31 นิ้วนะ LED wide screen นะ Ultra wide screen อยู่ด้านหลังนะครับ Ultra wide screen แล้วก็นี่จอควบคุมนะ 5.5 นิ้วนะครับโอ้โหอยากมีโอกาสได้ไปนั่งลองบ้างนะนี่แล้วลงมาจากรถเท่ๆอย่างนี้นะครับสวยมากนะสำหรับเจ้าตัว BMW i7 คันนี้ก็สำหรับงาน Motor Expo ครั้งนี้นะต้องบอกว่าหลายคนให้ความสนใจโดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับค่ายนั้นค่ายนี้มาเต็มไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นค่ายเกาหลีนะครับเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้วนะถึงจะไม่พร้อมขายก็ตามนะครับค่ายญี่ปุ่นก็เริ่มแหย่ขาเข้ามานะอย่างของโตโยต้านะครับแล้วก็ค่ายจีนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมานี่จัดเต็มนะเป็นโฟคิงเลยนะครับเป็นเหมือนโซนไชน่าทาวน์คึกคักมากคนให้ความสนใจกันมากและค่ายยุโรปนะครับก็มาเป็นรถไฟฟ้าแบบ luxury ดูหรูหรานะราคาแพงนะเป็นไฟฟ้า 100% นะครับซึ่งในงานนะต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นนะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะถ้าใครสนใจดูรถรุ่นไหนแล้วอยากจะออกเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับวันนี้นะทาง K-Leasing นะครับของกสิกรนะครับมีโปรโมชั่นดีๆถึง3ต่อด้วยกันนะครับต่อแรกเลยนะครับลุ้นเที่ยวโตเกียวมอเตอร์โชว์นะครับไปเที่ยวแบบเป็นคู่ได้นะครับหรือเที่ยวในประเทศนะครับซึ่งมีรางวัลรวมกันทั้งหมด100 รางวัลด้วยกันนะครับต่อที่2นะครับถ้าคุณออกรถยนต์ไฟฟ้าวันนี้เนี่ยครับขับฟรีไปเลย90 วันหรือสามารถผ่อนดาวได้นะ 0% นานถึง6 เดือนด้วยกันนะครับและต่อที่3นะครับสำหรับใครที่มาเดินในงานแล้วชอบรถไฟฟ้ารุ่นนี้ค่ายนี้นะครับสามารถเข้ามาคุยนะถ้าอนุมัติรู้ผลในงานเนี่ยเลือกรับไปเลยนะว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางหรือตู้เก็บความเย็นนะมูลค่า 2,500 บาทนะซึ่งต้องบอกว่าของมีจำนวนจำกัดให้เฉพาะในงานเท่านั้นนะครับส่วนโปรโมชั่นนะครับมีจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะถ้าใครอยากจะมาเดินงานนะครับงาน Motor Expo ครั้งนี้มีถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะครับต้องบอกว่างานครั้งนี้ตื่นตาตื่นใจนะรถยนต์ไฟฟ้าเยอะที่สุดตั้งแต่ที่ประเทศไทยจัดงาน Motor Expo มาเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับงาน Motor Expo ครั้งนี้ค่ายไหนน่าสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับไปคุยลิสซิ่งดีกว่า